สวัสดีครับพบกับช่องน้องเมย Channel เช่นเคยครับ มารับชมกิจกรรมน้องเมยวันนี้เนาะ เกลือไก่แน่ๆเลย ไก่ร้องเจ๊ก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 ตุกตุก ไหนล่ะน้องเมยไปไหนล่ะนี่ อ้าวไหนน้องเมยไม่มาเกลือไก่เลยคะ ไก่หิวจะแย่แล้วนี่ น้องเมยไปหาข้าวมาเกลือพี่ไก่แล้ว ไหนล่ะ อ้าว มาเกลือไก่ไก่หิวจะตายแล้ววันนี้ยังไม่ได้เกลือเลยมาค่ำ หวานหวานหวานมาทางนี้น้องเมยนี่ ตอดมับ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 เลย โอ้ยจังเลยน้องเมย รีบหวานเร็วๆพี่ไก่หิวนะ จิบจิบติดติด แย่งกันเลยนี่ ติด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 แย่งกันเลยนี่ <laughs> น้องเมยนี่ <laughs> อะไร อะไรคะ จับดูเฉยๆ อะไร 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 ทำไม จับดูเฉยๆ โอ้จับไก่ก็ไม่ได้นี่ไม่ได้เอาไปทำอะไรสักหน่อย <laughs> น้องเมยโกรธ โกรธจับไก่ เอา ตามมาแต่ไหนล่ะ ข้าวไก่หมดแล้ว มันจะทำอะไรฉีดยาอีกแล้ว <laughs> โอ้โห ฉีดยาหรือทำอะไรนี่หรือจะเจาะเลือดนี่ โอ้ มาตาฉีดให้ ฉีดวัคซีนมา อิ่มหรือไม่อิ่มเนาะไก่เนาะ ข้าวหมดก่อน น้องหมอ ข้าวหมดหรือยัง พี่ไก่ยังไม่อิ่มเลย เกลือเท่าไหร่ก็ไม่อิ่มหรอกเนาะไก่ ไม่จะทำอะไรต่อฉีดยาอีกละ ฉีดยาอีกละ อยากจะเป็นหมอมั้ง เมื่อโตขึ้นอยากจะเป็นหมอใช่ไหม
ไปฉีดกระบองเพชร
ตาเอาข้าวมาหวานอีกแล้วนะ ไก่ไม่พอกิน
ดีกว่า
จะทำอะไรคะ โอ้ยไปทำอะไรนะต้นกระบองเพชร ต้นกระบองเพชรมันมีขนนะอย่าไป นั่นนะมันคัน ถ่ายไก่ใกล้ๆหน่อย ถ่ายเป็นไหมถ่ายดูจับดู ไอ้มือบังกล้องแล้วจับข้างนี้นะ นี่ไม่ใช่นี่จับแบบนี้ จับดู จับข้างนี้ จับดีๆนะ อ้าวล่วงแล้วเอาไม้แล้วนี่ ยังไม่จบเลยมันล่วงก่อน เอาอะไร เอาอะไรมาปาดกันเนี่ยฮะ ไหนอะไรนั่น ไม่ใช่ขี้วัวบ่นะ โอ้ยขี้ไก่นี่เอาทิ้งเอาทิ้งโอ้ยขี้ไก่ โอ้ยไปหยิบมาทั่วทิศทั่วแดนในหนองเมื่อยนี่ เห็นไหมขี้ไก่มันติดมือเลย เอาทิ้งเอาทิ้ง เอาอย่าทะเลาะกันอย่าทะเลาะกัน น้องเมย์จะทำอะไรให้ดูอีกวันนี้นี่จะปิดคลิปแล้วนะ จะโชว์อะไรให้ดูคะ ฮะ โชว์สเต็ปให้ดูหน่อยสิ อันไหนออกกำลังกายยังไง เอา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  เอาเอา เอาเอาเอา เอา เอา เอาเดินท่าอะไรนี่ เดินท่าอะไรคะเดินท่าอะไรคะ เอาจะไปไหนนะเดินไปไหนน่ะ ให้ไปด้วยนะ เออกลับมากลับมาไม่ไปแล้ว อะไร อะไรอะไร อะไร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 
อย่าหนี อย่าหนี
อย่าหนี ทำไมไม่ให้หนี
อย่าหนี
เอาทำไมไม่ให้หนี อะไร อะไรอะไร โอ้ย วิ่งไล่กันนี่เหรอ เอา
จับได้แล้ว
จับได้แล้ว เอา จับทำไม ไก่ก็ทะเลาะกันละข้าวหมดแล้ว กินข้าวหมดแล้วก็ทะเลาะกัน เอาขี่จักรยานให้ดูหน่อยเอา ปั่นไปได้ไหมปั่นไปได้ไหม <laughs> ไม่ได้แล้วจักรยานพังแล้ว จักรยานพังซะแล้ว <laughs> ดูสภาพจักรยาน <laughs> ดูสภาพจักรยานกับคน อ่ะปิดคลิปเถอะน้องเมยไม่มีอะไรละ เอาฝากกดไลค์หน่อย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe หน่อย บ๊ายบายชมจุ๊บหน่อย